ยะถาวาริวหาปูรา ปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะ อิโตทินนัง เปตานัง อุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณรโสยถา มณิโชติระโสยถา อิทังเมญาตินังโหนตุ สุขิตาโหนตุญาตโย ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าเถิด ขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุขด้วยเทอญ ข้าพเจ้าขออุทิศผลบุญกุศล จากการเจริญภาวนานี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้แล้ว โปรดอโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ